นะคะ เส้นทางในการเดินทางในปัจจุบันเนี่ยนะคะเป็นเส้นทางที่ อาจจะเป็นลูกรังด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นพื้นดินธรรมดาก็มีบางจุดนะคะแล้วก็บางที่นะคะก็จะลาดเฉพาะลูกหินนะคะแล้วก็ถูกทับถมกัน แต่ จากสถานการณ์หรือจากที่เราได้เห็นเนี่ยนะคะเราจะเห็นในบรรดาชาวพุทธเนี่ยที่เดินทางมาแสวงบุญ แล้วก็ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ในพื้นที่เหล่านี้นะคะว่าเคยเป็นพื้นที่ที่สำคัญ และก็เคยเป็นพื้นที่ที่ยิ่งใหญ่มาก นะคะโดยเฉพาะในสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะเราจะเห็นได้ว่ากว่าจะมา พัฒนาการจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเราอาจจะ เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ ที่มีสตอรี่นับ หลายพันปี เป็นพื้นที่ที่ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยพระราชกุมารเนี่ยได้ตัดสินใจ ออกบวช บำเพ็ญพรตพรหมจรรย์แล้วก็เป็นพื้นที่สุดท้ายที่พระองค์ได้ดั้นด้น เดินทางนะคะได้มาเห็นว่าเป็นสถานที่ที่มีร่มเงาสวยงาม แล้วก็มีแม่น้ำ ไหลผ่านนะคะที่สามารถที่จะพิจารณาอะไรต่างๆ แล้วก็ในสมัยเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ที่สงบร่มเย็น แล้วก็มีชนบทที่ไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะในอีกบริบทหนึ่ง ท่านก็น่าจะใช้ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยกับการทำสมาธิบำเพ็ญเพียรภาวนา จนกลายเป็นพื้นที่แห่งการตรัสรู้ ในเวลาต่อมา พื้นที่เหล่านี้กลายเป็นเรื่องเล่าต่างๆ ไม่ว่า